ชื่อเล่นชื่อเกตนะครับ อ่ามันกึ่ง touring เนาะก็หนีจากบิ๊กไบค์มาคันนี้มันตอบโจทย์ตัวเองที่เราจะท่องเที่ยวไปด้วยครับเคยขี่ไกลสุดก็คือห้าร้อยโลครับค่อนข้างแตกต่างครับโดยปกติก็ขี่ touring อยู่แล้วครับเราก็เน้นขี่สบายอีกอย่างเราตัวสูงการที่เรียกรถกึ่ง touring อย่างเงี้ยครับมันจะทำให้เราขับขี่ระยะทางไกลไม่เมื่อยครับ ตกแต่งอะไรไปบ้างก็มีเปลี่ยนชิลให้มันหนาขึ้นแล้วก็มีที่ย้ายกระจกมีกระจกแต่งครับก็เลยย้ายกระจกมันจะได้มุดง่ายๆครับแล้วก็ crash bar ตรงรุ่นครับแล้วก็ไฟสปอตไลท์ให้มันเข้ากับ touring ครับเบาะเปลี่ยนเป็นเบาะแต่งของเดิมจริงๆมันก็นุ่มอยู่นะครับแต่เปลี่ยนเบาะแต่งให้มันสวยงามขึ้นแล้วก็มีปี๊บปี๊บห้าสิบห้าลิตรครับก็บอกคอนเซปต์เขาไปเขาก็จัดการเลือกแบบนี้มาให้เราก็ดูว่าเข้ากับเราไหมโอเคเห็นว่าเข้าเราก็จัดการเลยครับ พักเท้าของ Revolution มันเป็นกันลื่นพอใส่เข้าไปแล้วมันก็สวยงามขึ้นครับท่อนี้เป็นท่อพาครับเสียงมันก็เพราะขึ้นแล้วก็เร่งดีขึ้นครับ วงแหวนที่โช้คหลังตัวปรับโช้คครับก็คือปรับให้มันนุ่มขึ้นล้อเดิมทำสี powder coat เห็นว่าล้อสีทองมันเข้ากับสีดำก็เลยปรับเปลี่ยนครับงบประมาณที่แต่งไปคร่าวๆก็ สามหมื่น กลางๆครับ ดูแล้วไม่น่าจะจบน่าจะมีโช้คโช้คหลังกับปั๊มหน้าครับสำหรับรถรุ่นนี้นะครับมันขับขี่สบายครับมันเหมาะสำหรับถนนในเมืองไทยครับมันเป็นกึ่ง touring โช้คมันเซ็ตมาดีของเดิมนะครับแล้วก็เบาะเดิมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะนิ่มพอเวลาขับขี่ไกลๆเนี่ยมันก็ไม่เมื่อยถ้าสำหรับสาย touring เนี่ยตัวนี้ตอบโจทย์ครับ